รถไฟฟ้าตลาดแตกอีกแล้วเมื่อ Volvo ปล่อยทีเด็ดนะ อี เอ็กซ์ สามสิบ รถยนต์ SUV ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นเอง Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ มาพร้อมคุณสมบัติและจุดเด่น carbon footprint ต่ำที่สุดนะผมนั่นก็คือปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำที่สุด และวัสดุตกแต่งภายในรถนะทำจากวัสดุรีไซเคิลแบบพรีเมียมนะผมไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะ แถมลำโพงเครื่องเสียงเนี่ยของ Harman Kardon เลยทีเดียว Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ นะเปิดตัวออกมา สาม รุ่นย่อยด้วยกันนะครับผมซึ่งแต่ละรุ่นมีความแตกต่างกันดังนี้นะ ตัวแรก อี เอ็กซ์ สามสิบ Core Single Motor Extended Range นะครับผม ตัวนี้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ ห้าจุดสาม วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็สามารถวิ่งได้ไกล สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะผม ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ตัวต่อมานะผม อี เอ็กซ์ สามสิบ Ultra Single Motor Extended Range นะผม แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้านะผม อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ ห้าจุดสาม วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็สามารถวิ่งได้ไกล สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งตัวนี้จะมีราคาแพงกว่ารุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสน บาทนะผม จะได้ในส่วนของสเปคล้อแม็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมแล้วก็ยางที่มีการอัปเกรดขึ้น แล้วก็ระบบไฟฟ้านะผมเบาะไฟฟ้านะผมจะมีการอัปเกรดจากรุ่นปกตินะ และต่อมานะตัวท็อปสุด อี เอ็กซ์ สามสิบ Ultra Twin Motor Performance นะ ตัวนี้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบแปด แรงม้า อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ สามจุดหก วินาทีเท่านั้นเองนะผม แล้วก็ top speed ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะผม แล้วก็สามารถวิ่งระยะทางได้ไกล สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะผม ซึ่งตัวนี้จะแพงกว่ารุ่นกลางประมาณ หนึ่งแสน บาท จะได้เพิ่มมาในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผม จะเป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับผม ให้แรงม้ามากขึ้นนะครับผม แล้วก็อัตราเร่งที่ดีขึ้นมากๆ ซึ่งตอนนี้ใครที่สนใจ Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ ก็สามารถจองรถได้แล้วนะครับผม ซึ่งทาง Volvo อ่ะเขาคาดกันว่าจะส่งมอบรถรุ่นนี้นะผม ล็อตแรกเนี่ยประมาณไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นะผมเรียกได้ว่าอีกไม่นานนะผมประมาณ ห้าหก เดือนนะผมก็เจอกันนะในไตรมาสแรก สองพันยี่สิบสี่ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างกับรถยนต์รุ่นนี้มีใครสนใจรถยนต์รุ่นนี้บ้างนะ สนใจ Tesla หรือว่า Volvo หรือว่า บี วาย ดี ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ